แน่น้องอยากแลเจ้าบ่หัวดอกซ้อน ดอกซ้อนไอ้ดอกซ้อนดอกซ้อนจะบ่อนตั้งแต่คำบ่จำบ่จำบ่จำบ่น้ออายอยู่เกาะกลางสายนาทีน้องนาที น้อย
น้ำของน้ำจักจักกูพระท่านเห็นเลยของน้ำจ้ากูปวดฉี่กูจะเฮ็ดแบบไหนกูว่าเข้าใจกัน
ก็บ่สลาดให้นอจะเป็นบ่มี
ไม่อยาก
เป็นหยัง
ข้างรถบัสมึงนี่หนองไงไปไหนมึงว่า
เป็นจังไดบัด
ไม่อยาก
โดดลงหนองซะเนาะ
โอ้ยอย่าเอ้ย เจ้ากูจะได้สอดแตกกูว่าดิ
ว้าย
คือได้ยินว่าไปฉี่อยู่ข้างหนองอยู่
เออนะกูใส่เที่ยนึงแล้วนั่น
เอาไปไหนต่อบัด
ทั้งเปียกทั้งเหม็น
เอา เปียกอีหยังเหม็นเบาสู่ฟังดู
อ้าวกูกระดึงงาไว้
เออ
กูก็อวยดากลงสา
เออ
ปัดเสียกหลุด
เป็นจังไหนบาทนี่
กิ้งใส่ครับฉี่ทั้งน้ำกูแล้ว
มาดอนป้าป่าบ่เนอบาดนี่
ก็ได้หรอก
เบิ่งคนดูล่ะเอื้อย จงมึงเบิ่งดูล่ะจง
ป้าทายืนเบิ่งคนเมษา
คืออย่างมึงว่า
อนุสาวรีย์มีคน
เออเป็นอย่างคนจังหลายเฮ้อมือนี่
งานฟรีดีหาขวง
ถ้าสมมติว่าเพิ่นเก็บบัตรหน้างานดิ
มันจะมีพอสามคนบ่ แต่ว่าดีเลยอำเภอนี่
เป็นหยัง
ปีกายเขาก็ได้มาเท่านึงแต่ว่าเล่นอยู่ฝั่งนั้น
เมียนใครมา
เอาได้มาชุดตีเดี๋ยวนี้
เจ้าได้มาน้ำมูเจ้าตายปีกายเนี่ย
มาแล้วเนาะบ่มาจะได้กูยังเฮ็ดโถส้วมแตกขึ้นเลย
ปีกายเล่นอยู่ฝั่งนั้น ปีนี้ก็มาเที่ยนึงเที่ยนี้
เมียน
อำเภอไปเขาบ่ค่อยได้มาโดนโดนเขาจังสิได้มา
เอาไปยังโดดๆเขาจังสิได้มา
เพิ่นบ่ค่อยจ้างเขา แต่ว่าเพิ่นก็จ้างปีนึงเพิ่นก็จ้างเที่ยนึงอยู่เด้เนาะ
เอาปีนึงกับจะนึงกับปีต่อปีเขากับมาเนี่ย
ปีกายเล่นอยู่หันปีนี้เล่นอยู่นี่
มึงว่า
ป่วยเจอกันเพื่อจังไหนกันนี่
แฮปปี้ก็มีค่ะ
ไงจะเนาะเนาะ นอนเล่นซื่อๆเศร้าบ่เด้
เนี่ย
มื้อเศร้าจังลูกเที่ยเดียว
โอ้
เพราะลูกแล้วมื้อเศร้าเว้าน้ำมูได้เสยเลย
เอาเฝ้าว่าสร้างเฮือนเบิดสี่แสนห้าแสนมานอนข้างสานี่ไม่เอา
บรรยากาศมันได้เมื่อคืนนี้เขาเล่นอยู่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ
อ่า
เดินทางมานี่ก็ไกลเพราะสมควรไกล บักสนิทไกลมากหกร้อยกิโล
เออเออ
จะฮอดปานนั้นบ่แม่นนี่
อีห่ามึง
อย่าง
จากบึงกาฬมานี่สามร้อยเก้าสิบแปดโลไม่ถึงหกร้อยค่ะ
สำหรับมึงสามร้อยเก้าสิบแปดสำหรับกูเดี๋ยวหกร้อย
เอามึงคือขี่ฮอดหกร้อย
กูหลงทาง
เอาลงทางจะไหนแพ้กูขี่พีเอสให้อยู่
กูกับมาน้ำจีพีเอสมึงมาละมันบอกกูมาบ้านไผ่
เออ
อีกสิบห้าโลกูฮอดบ่ระเบือ